ทาวเซ่นเปิดใจหลังประเดิมไทยลีก พร้อมเคลียร์ดราม่าผ้าเช็ดตัว อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ แอนดรอส ทาวเซ่นแข้งระดับโลกชาวอังกฤษของม้าเหล็กพลังการ เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีก เทียบพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับไทยลีก พร้อมเคลียร์ดราม่าเรื่องใช้ถุงเท้าแทนผ้าเช็ดตัว ศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นัดเปิดสนามเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ที่สนามราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านพบม้าเหล็กพลังการ เอฟ ซี เริ่มเกมนาทีที่ สิบแปด พลังการขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการยิงของโมเมดมาร่านาทีที่ สี่สิบสี่ ราชบุรีเหลือผู้เล่น สิบ คนหลังออตมานดาดูนโดนใบแดงนะครับ ก่อนที่กราเบียนมูทอมโบจะมาโขกตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ให้กับเจ้าถิ่นในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด และแม้จะเหลือผู้เล่นน้อยกว่า แต่ราชบุรีสามารถต้านและแบ่งแต้มกับทีมน้องใหม่ได้สำเร็จด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังจบเกมครับ แอนดรอส ทาวเซนอดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษเปิดใจผ่านทางคิดไซโค้ง ถึงศึกไทยลีกกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่า เกมแรกของผมในไทยลีกก็เป็นเกมที่ดี ผมได้โอกาสลงสนาม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมแทบไม่ได้ลงสนามเลย มันเป็นเรื่องที่ดีกับโอกาส สี่สิบห้า นาทีหลังที่ได้ลงเล่น ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์นิดหน่อยที่พลังการขึ้นนำไปก่อน เราเล่นได้ดีกว่าราชบุรี เอฟ ซี ในครึ่งแรก แม้คู่แข่งจะมาโดนใบแดงแต่พลังการก็เก็บ สาม แต้มไม่ได้ มันน่าเสียดายมากครับ ดังนั้นเราจะต้องทำงานหนักเพื่อเก็บ สาม แต้มให้ได้ในเกมต่อไป จากประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกผมคิดว่าไทยลีกอยู่ในระดับที่ดี แต่ความแตกต่างก็คือในเรื่องของอากาศที่ค่อนข้างร้อนมากกว่า ดังนั้นจังหวะของเกมอาจจะช้าลง แต่ผมก็ยังแปลกใจว่าที่นี่มีหลายคนที่เล่นในพรีเมียร์ลีกหรือในลีกยุโรปมาก่อน ทำให้คุณภาพโดยรวมดีมาก รวมถึงผู้เล่นไทยก็มีคุณภาพดีมากๆเช่นกัน สำหรับเกมวันนี้ครับแฟนบอลของพลังการมากันเยอะมากจนน่าตกใจเลย คล้ายกับพรีเมียร์ลีกที่แฟนบอลจะตามคุณไปตลอด มันเลยเป็นเรื่องน่าเสียดายมากๆที่เราไม่ได้ชัยชนะกลับออกไป แต่ผมเชื่อว่าพวกเขาจะสนับสนุนเราไปตลอดทั้งฤดูกาล ส่วนประเด็นเรื่องที่ไม่มีผ้าเช็ดตัว มันเป็นเรื่องขำขัน เพราะอย่างในพรีเมียร์ลีกทีมจะเตรียมความพร้อมทุกอย่างให้คุณหมดเลย แต่แน่นอนพอมาเล่นที่ไทยผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้น แต่พอเริ่มซ้อมจริงๆ คุณต้องเตรียมสตั๊ดหรือทุกอย่างเอง รวมถึงผ้าเช็ดตัว ผมเจอตั้งแต่วันแรกเลย ผมต้องเอาถุงเท้ามาเช็ดตัว และตั้งแต่นั้นครับ ผมก็เตรียมผ้าเช็ดตัวมาเอง ก็เลยถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีสำหรับผม สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับ ในศึกไทยลีกของพลพรรคม้าเหล็ก จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ True Bangkok ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ คิกออฟ เวลาประเทศไทยนะครับ สิบแปดนาฬิกา อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจแล้วกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับ พี่แขมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ